สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Channel วี วี ออนทัวร์ นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มีกระท่อมไม้ไผ่มาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆจะเอาไปตั้งหัวไร่ปลายนาหรือว่าเป็นเรือนรับรองแขกตั้งไว้เป็น บ้านสวน ไว้ในสวนก็ได้นะคะ ค่ะก็มีสองระเบียงหนึ่งห้องนอนนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะคะที่ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นกระท่อมของในโครงการของ โต้งไผ่สีทองในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ค่ะกระท่อมไม้ไผ่ของโครงการนี้นะคะเขาก็ได้ ชุบ ชุบกันปลวกเอาไว้นะคะหรือว่าพ่น กันปลวกเอาไว้นะคะแล้วก็อายุการใช้งานนะคะก็อยู่ได้ เจ็ดถึงแปด ปีเลยนะคะ ก็ถือว่าคงทนมากๆเลยนะคะ ค่ะถ้าเราดูแลรักษาดีๆนะคะ สิบปีก็น่าจะถึงนะคะ ค่ะหน้าต่างนะคะก็จะเป็นหน้าต่างแบบบานกระทุ้งนะคะ ค่ะนี่เลยนี่ก็จะเป็นภายในห้องนอนนะคะ ค่ะ ค่ะรับรองนะคะว่าไม่รั่วฝนน้ำไม่รั่วแน่นอนค่ะแล้วก็มี ชั้นวางของให้ด้วยนะคะค่ะจะวางทีวีหรือว่าเป็นวาง ของใช้อื่นๆได้เลยนะคะค่ะก็ถือว่าสวยงามมากๆเลย ค่ะนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะของตัวกระท่อมนะคะ ค่ะก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะหลังนี้นะคะราคาก็จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะเพื่อนๆสามารถโทรมาติดต่อสอบถามต่อรองราคาได้นะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มีโอกาสนะคะได้มาอำเภอ อ่าประจันตคามในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะก็ มีกระท่อมไม้ไผ่นะคะก็เลย ถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อท่านใดสนใจนะคะ ค่ะโอเคค่ะกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง วี วี ออนทัวร์ ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ